มาดูการเปิดปิดสัญญาณกันขโมยนะครับ ของมอเตอร์ไซค์ Honda ที่ใช้ smart key แบบนี้นะครับ ใช้เหมือนกันหมดนะครับ Giorno Honda Lead นะครับ และอีกหลายรุ่นนะครับว่าเปิดปิดสัญญาณกันขโมยจะทำยังไงนะครับ หลังจากล็อกคอนะครับ ก็ให้กดปุ่มด้านบนหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วมาดูสังเกตที่เรือนไมล์นะครับ จะมีไฟแดงกระพริบช้าๆอยู่แบบแบบนี้นะครับ แสดงว่า สัญญาณการขโมยทำงานแล้วนะครับ ถ้ามีใครมาสัมผัส คอรถเรานะครับ หรือว่า ขยับนะครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ นี่อย่างดูในคลิปนะครับ เวลาเขาขโมยเราล็อกคอไว้แล้วเขาจะมาหักคอตรงนี้นะครับ ดูฟังเสียงนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดเสียงนะครับ ก็ให้ กดด้านบนหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า สัญญาณการขโมยนะครับ ก็จะยังทำงานอยู่นะครับ หากเราจะ ปิดเลยนะครับ ไม่ให้สัญญาณการขโมยทำงานแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ไฟแดงหายไปแล้วนะครับ นี่เอาแบบนี้เลยนะครับ